สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอกุ้งลำเพลิน Official นะคะ เดี๋ยวไปเอากระจกให้ลูกสาวก่อน ลูกสาวว่างปะเนาะ
อะไร
ไม่มีอะไร
หายมา
ไม่ซีเรียสค่ะ
เอาไป
จักพอยังไปเมื่อกี้ เอาพี่หมอนไปพี่หมอน พี่หมอนไปไหน ฮีโร่ที่ลูกฮักเป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู โอ้เรื่องเอากระจก ขอบคุณนะคะ ไอพี่จีคือมีน้ำโคกิน ขอยขายคือกันค่ะ
เอาดิ
ขอขายน้ำเปล่าอย่างเดียว ไม่ไม่มีไม่เอาไม่อย่างอื่นเอาไม่ทันก็เลยขายน้ำเปล่าอย่างเดียว
อ๋ออยู่ ของหนูล่ะ
เดี๋ยว กระจกยังมา น้ำเปล่าวุ่นบอ
กินเลย
แม่บี
แม่เป็นกำลังใจให้
แม่บีมาเคลียร์อันนี้ก่อนมาเคลียร์คนนี้ก่อน
เป็นไร
คนนี้ถามว่ามีน้ำเปล่าวุ้นไหมมีแต่วุ่นวายสังขยาเนี่ยเอาบอกคะ
เอาก็บอกว่ามีขายทุกอย่างเนาะมีน้ำปลาวุ่นบอ
เออ มีบ่
เออ
เอาเจ้ามีทุกอย่างเนาะอุ้ยก็สดดีแท้เนี่ย
สดอีหลีสดแบบสดไปเลย
ขอกินได้เด้อ
กินน้ำก็ได้กินโรด
กินเลยกินโหลด
มันคืออย่างเออบ่แม่นผู้ใดเอามาใส่มันคืออย่าง
อุ๋งอิงอยากกินนะลูกเสียงเนอะ
พ่อเอกพ่อเอกเอามาแต่เต้นไม่แก้ม
คือสดแท้ ขนมเด็กหน่อย
เอาไปขอทัวร์ตอนตอน
ตำบักหุ่งเมนูประจำ
เดี๋ยวจะมามัน
หมอลำอุ้ยคือมีคอหมู
จะมา
มีร้านเดียวนั่นแหละออกไปข้างหน้าก็อยู่ฝั่งขวามือฝั่งโน้นเลย ออกไปก็จะ
ยิ้มไหล
ก็จะพอมันเลย
เปิดเปิดเปิดตัวล่ะว่าทรมานล่ะ
วันนี้ไลฟ์สดนะพี่หมอน
หา
วันนี้ไลฟ์สดนะ
ใช้ส่วนหาค่าใช้จ่าย
ไม่ไม่ไม่มันจะมีคนที่จะ
แล้วสด เหรอ
โอนมาอะไรมาให้เราอยู่ เพราะว่าเมื่อ
ถูกอีกดิ
ไม่มันมีคนขอหวยเมื่อวานนี่ถ้าถูกจะเอาโอนมาอะไรมาให้
บอกอยู่ด้วยล่ะ
ก็บอกเลยไหมบอกตรงๆเลยไหม ก็ยังว่ามันบอกตรงบ่ได้ยังบอกเหรอนะ
มันออกแล้วบอก
ออกแล้ว
ก็ไม่กุ้งบอกเมื่อวาน
สามบวกสามเท่ากับหกเอาเจ็ดใส่แล้วกับหกเจ็ด สามสามเจ็ดเจ้าน่ะ <laughs> ถูก
ถูกไหมพวกหลานนั้น สามสามเจ็ด
อ๋อ
ไอเลขทูบ
เลขทูบสามสามเจ็ดฉันฉันเอาสามบวกสามเท่ากับ
เนี่ย โอ
เท่ากับห้กเจ็ดอยู่ข้างหลังก็เอาเจ็ดใส่ซื่อๆดิแม่
คือไงแท้
เธอกระจายฟิวคนไม่ถึง
หายตั้งแปดหกหก
เอา ห้าน้อยออกหกหาหามันบอก
อืม
มักหาหากับหาศูนย์
อืม
แล้ววันหลักร้อยมันมีแต่มันมีศูนย์มีศูนย์กับหก ก็เลยเอาหกหกหาหาใส่แล้วก็หกแล้วก็ศูนย์หาศูนย์แล้วศูนย์หา ถึงเชยสองบาท
บ่ค่อยบ่ค่อยเก่งเลยเรื่องคิดเลขอะ
นี่พี่คนนี้ถูกด้วยนี่เนี่ยพี่อะไรอ่ะ เสียดายสามตัวซื้อหกหกสองทันที พี่ J E A B นี่ไหม
ซื้อยังไม่อีก
J E A B นี่เป็นไผซื้อยังวะ อยู่ในอยู่ในไลฟ์สดเราอะ J E A B อะ พี่จิ๊บ
พี่หมอน
ขายอยู่เด้อขายอยู่เด้อนำกะดีสามขวดซาว
เอามาให้เนี่ย เอามาให้เนี่ยอยู่เต็นท์เอามาสาม
เด็กๆเอาน้ำมาให้เต็นท์ เขียวหน่อยสามขวด
เด็กๆป้า
เนี่ย
เด็ก
เออเท่าๆกับบ่ได้แล้วเนาะ สีใส่เขาเอิ้นเด็กๆตัว
อีเท่าเอิญ
อีเฒ่าเขาสิหันให้ตี้
เท่าเอาน้ำมาให้ในสามขวด
ว้ายมันยังบ่เองหรอกขาดว่าสิว่าหยัง
เดี๋ยวไปเสี่ยงพร้อมแล้วเกลียดอะไร
เออเครียดหลายเอ้ยอีเฒ่า ได้ยินบ่เนาะมีมีไปอยู่ร้าน ออกยัง
มันอันนี้แม่ ประเดี๋ยวมันอันนี้นะ
ดวง
โอ้โห เน็ตแรงมาก
มันอะไร
ขอบคุณสำหรับเคเน็ตนะคะ ได้ทุกยี่ห้อ
เห็นไหมเอ็ม เต้นไปกลุ่มกัน มันไม่ห้องเกินค่ะ
<laughs> อะไรนะลูกอะไรนะว่าใหม่ดู
มันได้ห้องไหน
<laughs> มันล่มบางแรกเนี่ยก็เลยแอมยายมันล่มกลางคืน มันเริ่มจะเอาแล้ว มวยหนาหนาวแล้ว มันสิหนาวเสียปีใหม่มันสิหนาวเสียบุญผาป่าบ้านเฮา ให้มันหนาวในถอดผ้าห่มฉันจะได้ใส่งาน
มีวันถึงแค่ไหน จะดัดแต่งหน้าให้
แม่นบ่
ชีวิตเป็นผู้ติดตาม
ให้ ให้มันหนาวใส่อัน
รับตำแหน่งนี้
ผ้าป่า เขาจะได้อันนี้ไหมเขาจะได้ ผ้าห่มให้ผู้ชายห่ม
ที่ร้านเดียว
ส่องปอมแปมด้วยนะ
อะไรนะ
มิสแกรนด์ยโสธร
ผู้ใด ผู้ใดพูด
แต่ว่าผม
ให้กันใส่บ่ เขาเฮ็ดหยอกกันซื่อบ่
คือลงเพจมิสแกรนด์จะสัก
เพื่อได้จังสีจากสิบงานนี่เนาะก็สิดีว่ะ แม่นบ่ได้สีจากสิบงานก็สิดีว่ะ ลมไม้ชายคาดี หน้าฝนก็ดี เนี่ยหน้าฝนก็ดี
โอ้ทั้งหนาตีเขาปรับเสียงยากอะ
มันบีบเข้ามาพูด ทั้งที่สังกะสีออกไปอีก
ค้าต้นไม้บนเสียงอยู่ออกเลย
สังกะสีกับทั้งที่สิออกไปอีกก็ได้อยู่
แม่นั่งเล่นอยู่นี่ก็ได้เด้
ไปใช้ บ่ ไปแต่งตัวเลยหนูน่ะ
<laughs> ล่าสุด อุงอิงสะบัดบ๊อบ อะไร <laughs> เกิดอะไรขึ้นทำไมอุงอิงต้องสะบัดบ๊อบใส่ซอกุ้งด้วย โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสกุลพลเอาไปแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นนะครับคือไม่กสกุลช่องรังก็ดราม่าก็เป็นแพมนะคะ ด่ามาก็ด่าสวนค่ะสวัสดีนะจ๊ะ